ในช่วงพุทธศักราช 2510 ถึงพุทธศักราช 2525 การสู้รบระหว่างเจ้าหน้าที่บ้านเมืองกับกลุ่มผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ดำเนินไปอย่างรุนแรง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงตระหนักดีว่าผู้ที่สู้รบอยู่แนวหน้าทั้งทหารตำรวจตระเวนชายแดนและพลเรือนอาสาสมัครต่างต้องการขวัญกำลังใจ จึงเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมผู้ปฏิบัติภารกิจถึงพื้นที่เพื่อพระราชทานขวัญกำลังใจและสิ่งของจำเป็นในการยังชีพรวมทั้งเวชภัณฑ์ต่างๆหลายครั้งได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมเจ้าหน้าที่ถึงบังเกอร์ในพื้นที่ชายแดนโดยไม่ได้ทรงหวั่นเกรงต่อภยันตราย เหตุการณ์สำคัญที่ยังประทับอยู่ในความทรงจำคือวันที่ 27 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2525 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินไปยังฐานปฏิบัติการดอยพญาภักดีจังหวัดเชียงรายยังความปลาบปลื้มแก่เจ้าหน้าที่ทุกนาย ในครั้งนั้นทางค่ายพญามังรายมหาราชได้ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตพิมพ์รอยพระบาทลงบนแผ่นปูนปลาสเตอร์เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่เหล่าทหารซึ่งนับจากนั้นมาก็ไม่ปรากฏการสู้รบในพื้นที่นี้อีกเลย รอยพระบาทแห่งสันติภาพคู่นี้จึงเป็นดั่งเครื่องแสดงว่าที่ใดก็ตามที่เกิดความรุนแรงและความแตกแยกขึ้นในหมู่คนไทย เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงย่างพระบาทไปถึงณที่นั้นความแตกแยกจะมลายหายไป